โอเค สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาลองใช้ Smart Stream นะครับ MT5 ในการเฝ้าหุ้นเรียลไทม์ทั้งตลาดเลย ดูว่าหุ้นตัวไหน Volume ฝั่ง Offer Volume ฝั่ง Ask แถวที่ 1 ใกล้จะหมดแล้วด้วยนะครับ เพราะนั้นเราสามารถใช้ฟังก์ชันนี้ ให้มันเป็นเหมือนหุ่นยนต์ คอยเฝ้าสินค้าทั้งตลาดนะ หุ้น 800 กว่าตัวเนี่ย ทุก ticker เลย ด้วยคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่อง เริ่มต้นเลยเราจะตั้งค่าโดยการใช้ all symbol ตะกร้าหุ้นที่เมาส์ผมจิ้มอยู่นี้นะครับ all symbol ปึ๊บเข้าไป all symbol หลังจากนั้นเลือกนะครับเงื่อนไขนะครับ bid ask ตรงนี้เลยนะครับ bid ask ตรงนี้เลย โดยกำหนดให้เป็น volume bid แถวที่ 1 มากกว่า volume ask เอาเฉพาะ ask แถวที่ 1 แหละ มากกว่าเกิน 5 เท่าก็คือ 500%ใส่เป็นเปอร์เซ็นต์นะ เพราะนั้นจะเห็นว่า volume ask นี่ลิบหลี่แล้วเมื่อเทียบกับ bid นะครับผม ใกล้หมดเต็มที่ขณะเดียวกันเรายังเอา logic เราติ๊กเครื่องหมายถูกข้างหน้าตรงนี้ปุ๊บขณะเดียวกันเรายังเอา logic มาแลกกับ candle ด้านล่างนี้ที่ผมเมาส์จิ้มอยู่ หมายเลข 13 candle stick 1 ก็คือแท่งเทียนล่าสุดณวินาทีนั้น แม้ยังไม่ได้ปิดแท่งนะ แม้ยังไม่ได้ปิดแท่งเทียนก็เป็นแท่งล่าสุดเลยเนี่ย ติ๊กเครื่องหมายถูกข้างหน้าแล้วไปตั้งค่าว่าเอา time frame daily ก็คือวันนี้ เอาเฉพาะ time frame daily ก็คือวันนี้เลย แท่ง day วันนี้ แท่งเขียวแท่งแดงไม่สนใจเอาหมด รูปแบบแท่งเทียนตรงนี้ผมเคยสอนในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เนี่ยครับ ไปกดที่ YouTube ตรง Indicator ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะมีคลิปสอนนะครับ ที่ผมเมาส์จิ้มอยู่นี้นะครับ รูปแบบแท่งเทียนไม่สน ขอสนมูลค่าซื้อขายแล้วกัน ของ Daily ยังไม่ปิดวันด้วย Real Time มีมูลค่าซื้อขายณวินาทีนี้เกิน 50 ล้านบาท เป็นต้นไปแต่ไม่เกินหมื่นล้าน เดี๋ยวมาดูกันว่ามีหุ้นตัวไหนบ้างทั้งตลาดเลยตอนนี้ 11โมง5นาที ที่ volume ใกล้หมด volume offer ใกล้หมด แถวที่ 1 ใกล้หมดแล้ว และมีมูลค่าซื้อขายเกิน 50 ล้านนะครับ ด้านล่างนี้กด Monitoring จะเป็นการเฝ้าเรียลไทม์ด้วยคอมพิวเตอร์ของคุณหนึ่งเครื่องมาดูกันปึ้มเข้าไปให้ ตอนนี้มุมบนตรงนี้ขึ้นคำว่าเรียลไทม์มาแล้ว มีหุ้นขึ้นมาแล้วโอลิเห็นไหมฮะโอลินี่ ตัว volume offer นี่น้อยนะ เทียบกับ bid เนี่ย bid ล้านหนึ่ง offer แสนหนึ่งเนี่ย ก็คือ bid มากกว่า offer เกิน 5 เท่า มี PTEP ด้วยนะเนี่ย โอ้โอ้ PTEP นะครับ มี Litchi มี Kiss เครื่องมือตัวนี้นะครับ มันเฝ้าเรียลไทม์ไม่พอนะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันไม่เข้าเงื่อนไขแล้วเนี่ย มันจะเตะออกจากตะกร้า watch list เองอัตโนมัติ เดี๋ยวผมจะขยายตัวนี้ขึ้นมานิดหน่อย เพิ่มขึ้นมาหน่อยปุ๊บขึ้นมา ก็จะเห็นนะตอนนี้มีหลายตัวเลยเห็นไหมฮะ ตัวไหนที่เข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้านี่มันจะสร้างตะกร้าสดๆให้เราเห็นได้เลย เพราะฉะนั้นตอนนี้จะเห็นว่าโอ้เซเว่นอัพก็มีนะณวินาทีนี้เนี่ย ฝั่ง bid เนี่ยอยู่ที่2ล้าน7ฝั่ง offer อยู่ที่ประมาณสัก400,000กว่านะครับ เราจะได้หุ้นสดใหม่ แล้วก็มูลค่าซื้อขายตรงนี้เกิน 50 ล้านตรงตามเงื่อนไขเป๊ะๆนะครับเป๊ะๆก็จะดูแล้วครั้นั้นเราดูได้นะครับว่า มีหุ้นตัวไหน volume ใกล้หมดนะครับ volume ใกล้หมด นะครับ แล้วก็ สร้าง watchlist อัตโนมัติ real time นะครับ คลิปนี้ นะครับ ก็สามารถที่จะสอนให้ทุกท่านทำนี้ได้ คราวนี้เราลองมาเปลี่ยนรูปแบบกันหน่อย เดี๋ยวไปดูหน่อยสิ วัด volume เลยดีกว่า volume เข้าหุ้นตัวไหน volume เข้ารัวๆนะครับรัวๆ ตอนนี้กี่โมงละ 11โมง7นาที นะครับ เดี๋ยวเราไปเช็คกัน เดี๋ยวสร้างอัลกอริทึมชุดใหม่ เอา bid ใกล้หมดไหมเนี่ยไม่สนใจ bid แล้วกัน ไม่สนใจ bid ask แล้วกัน มูลค่าซื้อขายยังสนใจอยู่เกิน 50 ล้านขึ้นไป ณ วินาทีนี้เนี่ย 11 โมงเนี่ยต้องซื้อขายเกิน 50 ล้านขึ้นไปแล้ว และก็ ขอดูหน่อยซิว่า มีหุ้นตัวไหนไหม กด Candle Relation 1 ขอเป็น Time Frame เอาเป็นสักตอนนี้ 11โมง7นาทีเนี่ย ขอเป็น Time Frame Daily แล้วกัน ยังไม่ปิดครึ่งเช้าเลย ยังไม่ปิดครึ่งเช้า แต่ว่ามูลค่าซื้อขายความสัมพันธ์ของ Candle Relation เนี่ยไม่สนใจ ใครอยากรู้รายละเอียดใช้ยังไงไปดูตรงคลิป YouTube ในหมวด Indicator ที่ผมเมาส์จิ้มตรงนี้นะครับ สนใจแต่ Volume แล้วกัน ขอให้ Volume Candle 1 ก็คือแท่งเทียนวันนี้เพราะเราใช้ Daily มากกว่า Volume ของเมื่อวานทั้งวันเลย Candle 2 0%คือมากกว่านิดหนึ่งก็เอาแล้ว เพราะฉะนั้นเรามีเงื่อนไข Volume วันนี้ณวินาทีนี้มากกว่า Volume เมื่อวานทั้งวัน แล้วก็ มูลค่าซื้อขายณวินาทีนี้มากกว่า 50 ล้าน เป็นต้นไป นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีหุ้นตัวไหนนะครับ All Symbol ทั้งตลาดกดมอนิเตอร์ครับ ปึ้ม โอ้ โอ้มีหลายตัวนะเนี่ย มีหลายตัว มีหลายตัว มีหลายตัวที่วันนี้ volume break แล้วนะครับ ตลาดยังไม่ปิดนะครับ แต่ volume วันนี้มากกว่าเมื่อวานไปแล้ว มีมอ มีเดลต้า มี CPF มีลิชชี่ มีคอมเซเว่นด้วยนะ โอ้โห นะครับ มีคอมเซเว่นด้วยนะ เพราะนั้นเครื่องมือนี้ real time นะครับ ช่วยคุณตัดสินใจเทรดได้ง่ายด้วย เดี๋ยวเราลองมา deep กันอีกนิดหนึ่งว่า เฮ้ย volume เข้าไม่พอนะ Candle Relationship เนี่ย volume เข้าไม่พอนะ มูลค่าซื้อขายมากกว่า 50 ล้าน ไม่พอนะ เช็ค bid ask ด้วยแล้วกัน เอากำลังใกล้จะเคาะกันเลย แต่รอบนี้เนี่ย ขอเป็นแบบนี้แล้วกัน ขอเป็นว่า volume ask เนี่ย เอาเป็น 5 แถวเลยแล้วกัน 5 แถว รอบนี้ขอเป็น volume ฝั่ง bid ทั้งหมดเลยนะครับ bid ทั้งหมดเลย volume ตั้งแต่ bid แถวที่ 1 ถึง bid แถวที่ 5 บางกว่า volume ฝั่ง ask ทั้งหมดเลย bid บางกว่า ask นะ เอาบางกว่าสัก 1 เท่าแล้วกัน บางกว่า 1 เท่าก็คือเอา volume ask ทั้ง 5 แถวรวมกัน ลบด้วย volume bid ทั้ง 5 แถวรวมกัน แล้วหารด้วย volume bid ทั้ง 5 แถวรวมกันนะครับ ถ้าเกิน 1 เท่าก็คือ 100% ก็ถือว่าเข้าเงื่อนไขนะครับ และกัน 3 logic เลยนะ กด monitoring ครับ มีไหม มีไหม เงียบเชียบ <laughs> เงียบเชียบ มีไหมเอ่ย เฮ้ย มี TMC มี TMC ไหนขอดูหน่อยสิ TMC บ่มก็ให้ bid บางๆเลยนะ มูลค่าเกิน 58 ล้าน bid รวมกันน่าจะบางกว่าเท่าหนึ่งแหละของฝั่ง Offer นะฮะ bid บางเลย TMC นะครับ มี TMC ระหว่างเนี้ยที่เห็นคำว่า monitoring เนี่ยคือมันเฝ้าทุกวินาทีนะ มันแค่พยายามคัดกรอง watch list มาให้เจ้านาย ดูว่าตอนนี้มีหุ้นตัวไหนที่เข้าเงื่อนไขอยู่นะครับ มี TMC นะ ก็ยังเข้าเงื่อนไขอยู่นะ อ้าว CMC ก็มา อะไรวันเนี่ย CMC หุ้นอะไรวันเนี่ย ซื้อขายกันไปแล้ว 88 ล้าน volume วันนี้มากกว่าเมื่อวานด้วย แล้วฝั่ง bid ทั้ง 5 แถวบางกว่า offer 1 เท่า ไหนดู CMC ดิ ขอดู CMC หน่อย CMC Time Frame Daily Time Frame Daily นั่นไง พุ่งเป็นจรวด พระเจ้ากล้วยทอด โอเคเลยอ่ะ นี่ไง พุ่งเป็นจรวด CMC ดู volume มากกว่า volume เมื่อวานนะครับ โอ้โห อะไรจะขนาดนั้นนะครับ โปรแกรมนี้มันสุดยอดจริงๆ เอาหายไปแล้ว CMC แสดงว่า bid เริ่ม <laughs> bid เริ่มหนากันมาแล้ว CMC เห็นไหมฮะ มันเหมือนมนุษย์อ่ะ มันคอยเฝ้า มัน mimic อ่ะ เลียนแบบพฤติกรรมการดูของเรานะครับ CMC หายไปแล้วนะครับ CMC หายไปแล้ว แต่ TMC ยังอยู่นะ <laughs> TMC ยังอยู่นะ สงสัยมีคนยังเก็บของไม่ครบหรือเปล่าวะ ขอดูนะ TMC ดูหุ้นหน่อย นั่นไง โอ้โห กระโดดลอยมาเลยครับ กระโดดขาคู่มาเลยฮะ นะครับ กระโดดขาคู่มาเลย volume ก็มาเห็นไหม volume มานะครับ volume daily นะครับเพราะเราใช้เงื่อนไข volume daily 3 logic รวมกันนะโอเค เพราะนั้นลองไปเล่นดู คิดว่าเร็วๆนี้โบก CGS นะ ประมาณเดือนตุลาเนี่ย ต้นเดือนตุลาโบก CGS เขาจะเปิดให้เปิดพอร์ตใช้งานเล่นแล้วนะครับ โอ้โหจะว่าจะหยุดวิดีโอแล้วมาต่อ IRPC ขอดูหน่อยดิ IRPC นั่นไง IRPC มาแวบๆนะ มาแวบๆ แสดงว่า IRPC เนี่ย มูลค่าซื้อขายเนี่ย เกิน 50 ล้านไปแล้ว แล้วก็ volume daily เนี่ย แม้ยังไม่ปิดวันเนี่ย มากกว่าเมื่อวานแล้ว เอ๊ะหรือว่า IR อะไรวะ IRPC ปะอ๋อ IRCP ไม่ใช่ IRCP IRCP โอ้โห ชัดเจน โอ้โห ชัดเจน IRCP เดี๋ยวดูด้วย IRCP นั่นไง volume ตอนนี้วันนี้ daily มากกว่าเมื่อวานไปแล้ว นะฮะกำลังโอ้กำลังเบรกเลยโอ้โหกำลังกระพริบเลยนะกำลังกระพริบเลยนะเนี่ยโปรแกรมนี้มัน real time มากนะครับเครื่องมือนี้มัน real time มาก เอาละเดี๋ยวมันจะเยอะเยอะเกินไปเกิน 10 นาทีแล้ววิดีโอนี้ คลิปนี้เพียงเท่านี้ สวัสดีจ้ะ
สนใจสอบถามเพิ่มเติม สแกน QR Code ได้เลยค่ะ